คุณรู้หรือไม่ คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่า รถโดยสารประจำทาง หรือรถเมล์ที่ให้บริการอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น ควบคุมดูแลและบริหารการเดินรถแบบเบ็ดเสร็จโดยองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือที่เราคุ้นหูกันในนาม ขสมก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ขสมก มีฐานะเป็นเพียงรัฐวิสาหกิจที่ได้รับใบอนุญาตประกอบการจากกรมการขนส่งทางบก ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่ควบคุมดูแลการให้บริการขนส่งมวลชนทางบกทุกชนิด กรมการขนส่งทางบก มีภารกิจเกี่ยวกับการจัดระบบและระเบียบการขนส่งทางบก โดยการกำกับดูแล ตรวจสอบ และตรวจตราให้มีการปฏิบัติตามกฎหมาย หรือกฎระเบียบที่กำหนดไว้ รวมถึงการวางแผนและประสานให้เกิดการเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนประเภทอื่นๆ เพื่อให้การขนส่งมวลชนทั้งระบบ เกิดความคล่องตัว สะดวก รวดเร็ว ทั่วถึง และปลอดภัย ทั้งนี้เมื่อจำนวนประชากรในเขตกรุงเทพมหานครมีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกปี จึงส่งผลต่อระบบขนส่งมวลชนเป็นอย่างยิ่ง ผู้ให้บริการรถโดยสารประจำทาง จึงพยายามที่จะพัฒนามาตรฐานการบริการให้ดีขึ้นอยู่เสมอ และเพิ่มศักยภาพในการเดินรถให้มากขึ้น รวมถึงการเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้บริการ เพื่อตอบสนองให้เพียงพอต่อความต้องการของคนกรุงเทพที่มีจำนวนประชากรเพิ่มสูงขึ้น แต่กลับพบว่าตัวเลขผู้ใช้บริการมีจำนวนลดลงเรื่อยๆตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ในทางกลับกัน จำนวนรถยนต์ส่วนบุคคลในเขตกรุงเทพมหานครกลับมีมากถึงกว่า ห้า ล้านคัน และเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปี และนี่คือภาพรวมของรถโดยสารประจำทางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รถโดยสารที่ไม่อยู่ในระบบและรถตู้มีจำนวนเพิ่มขึ้น รถโดยสารที่ให้บริการในระบบมีจำนวนลดลง รถโดยสารเอกชนร่วมบริการมีสัดส่วนถึงร้อยละหกสิบของจำนวนรถโดยสารทั้งหมด และที่สำคัญตัวเลขผู้ใช้บริการรถโดยสารประจำทางกลับมีจำนวนที่ลดลงเรื่อยๆ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รถเมล์แม้จะเป็นสิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน และเป็นทางเลือกที่สำคัญของคนกรุงเทพ แต่เมื่อประชาชนมีทางเลือกมากขึ้น จึงส่งผลต่อการตัดสินใจเพื่อเลือกใช้บริการที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตนเอง แล้วอะไรคือเหตุผลที่ทำให้คนกรุงเทพใช้รถเมล์กันน้อยลง ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น มันได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี สิ่งที่ควรรับฟังมากที่สุดคือเสียงจากประชาชนผู้ใช้บริการรถโดยสารประจำทาง โดยเราสามารถวิเคราะห์สาเหตุได้จากข้อมูลการร้องเรียนผ่านช่องทางต่างๆ ที่สามารถแยกตามประเภทของรถได้อีกด้วย ลองมาดูรายงานที่กระทรวงคมนาคมได้จัดทำเป็นสถิติเอาไว้ จะพบว่าอันดับของสายรถเมล์ที่ถูกร้องเรียนเข้ามามากที่สุด ในส่วนของรถเอกชนร่วมบริการ อันดับหนึ่ง สายปอแปด ยังคงผูกขาดครองแชมป์ ถูกร้องเรียนเข้ามามากสุด สามร้อยสี่สิบห้า ครั้ง หรือเฉลี่ยมีการร้องเรียนเกือบวันละหนึ่งครั้งเลยทีเดียว รองลงมาเป็นสายมินิบัสสายหนึ่งมีจำนวนถึงสามร้อยสามสิบครั้ง อันดับสามสายหนึ่งสองสองมีจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบแปดครั้ง และในส่วนของรถเมล์ขสมก อันดับหนึ่งได้แก่สายยี่สิบเก้ามีการร้องเรียนจำนวนหกสิบครั้ง รองลงมาเป็นสายหนึ่งสี่ห้าจำนวนสามสิบห้าครั้งและอันดับที่สามได้แก่สายสามสิบสี่มีจำนวนสามสิบสามครั้งและหากจะมองหาสาเหตุว่าเหตุใดคนกรุงเทพถึงใช้บริการรถเมล์กันน้อยลง ก็จะพบว่า ปัญหาร้องเรียนส่วนใหญ่ยังคงเป็นเรื่องการขับรถประมาทหน้าหวาดเสียว ขับรถช่องทางขวาไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้าย ผู้ประจำรถแสดงกริยาวาจาไม่สุภาพ และให้ผู้โดยสารลงก่อนถึงจุดหมายปลายทางข้อมูลเชิงสถิติดังกล่าวอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้จำนวนผู้ใช้บริการมีจำนวนลดลงทุกปีก็เป็นได้ หากปราศจากระบบรถโดยสารที่มีประสิทธิภาพและเพียงพอต่อความต้องการของผู้ใช้บริการ ประชาชนก็อาจมองหาทางเลือกอื่นที่มีความเหมาะสมมากกว่าแม้จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น เป็นผลให้ภาครัฐไม่อาจดูแลให้เกิดความเสมอภาคแก่ประชาชนในการเลือกใช้บริการระบบขนส่งมวลชนดังนั้นมาตรการการปฏิรูประบบรถโดยสารประจำทางในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจึงเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และต้องมีการปรับปรุงทั้งในด้านการบริการระยะเวลาที่ใช้ในการเดินทางความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้บริการโดยต้องคำนึงถึงความอยู่รอดในการดำเนินกิจการของผู้ประกอบการรถเอกชนร่วมบริการอีกด้วยสิ่งสำคัญคือการพยายามชักจูงให้ประชาชนหันมาใช้บริการของระบบขนส่งมวลชนให้มากขึ้น อย่าปล่อยให้ปัญหาที่เกิดขึ้นกลายเป็นเรื่องชินชา เราทุกคนมาร่วมกันเปลี่ยนให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปเพื่อการใช้ชีวิตและการเดินทางที่ปลอดภัยอย่างยั่งยืน เปลี่ยนเพื่อการแก้ปัญหา เปลี่ยนเพื่อพัฒนา เปลี่ยนเพื่อเราทุกคนจะได้ใช้ชีวิตบนท้องถนนด้วยความปลอดภัย มาร่วมเปลี่ยนกันนะครับ